สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา เอ็ม จี ไอ ชะลอวัยสดใสความจำดี ชุดว่ายน้ำ เอ็ม จี ไอ Swimwear
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Miss Grand Variety กับเชอรี่โสภาพานิรุณมาศค่ะ สัปดาห์นี้ก็มาอัปเดตกันเร็วขึ้นนะคะ วันอังคาร หกโมงเย็นเป็นต้นไปแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งโอ้โห แต่ละจังหวัดนะคะ ตอนนี้ได้ตัวแทนกันไปเกือบครบแล้วนะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ รวมถึงต้องขอขอบคุณพีดีทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ในปีต่อไปนะคะ ก็ขอให้ทำงานแล้วก็ประสบความสำเร็จแบบนี้นะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มอัปเดตกันเลยดีกว่านะคะสำหรับตัวแทนของสาวงามทั้ง สาม จังหวัดที่เขาประกวดไปในวันเดียวกันทางภาคอีสานนะคะ นั่นก็คือมิสแกรนด์ยโสธร มิสแกรนด์ร้อยเอ็ด แล้วก็มิสแกรนด์มหาสารคามค่ะ งานนี้นะคะจัดขึ้นพร้อมกันวันเดียวกันก็ได้ไปเลยถึง สาม มงกุฎนะคะ สำหรับงานนะคะมีไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ จัดขึ้นที่หอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะคะ ซึ่งผู้ที่ได้คว้าตำแหน่งนะคะ ทั้งสามคนสวยมากๆเลย เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเธอกันเลยดีกว่า เริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะกับมิสแกรนด์ยโสธร สองพันสิบเจ็ด นะคะ นั่นก็คือน้องน้ำอ้อยค่ะ จิตตานันช่วยชัยธนพลนะคะ สาวสวยอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ เธอก็จบการศึกษาเรียบร้อยแล้วค่ะ ระดับปริญญาตรี สาขาวิชานิเทศศาสตร์การประชาสัมพันธ์นะคะ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีค่ะ ความสามารถพิเศษนะคะก็คือการฟ้อนรำแล้วก็พิธีกรด้วยนะคะ จะบอกว่าไลฟ์สไตล์ของเธอเนี่ยเป็นคนนิ่งๆ เป็นผู้หญิงคิดบวกค่ะ เป็นคน active นะคะ ชอบช่วยเหลือคนแล้วก็ชอบท่องเที่ยวด้วยแหละค่ะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้ำอ้อยด้วยนะคะ ปีนี้นะคะในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด กับตัวแทนของจังหวัดยโสธรค่ะ นี่นะคะก็เป็นคนแรกค่ะที่ได้คว้ามงกุฎนะคะ ค ต่อมาค่ะนั่นก็คือ Miss Grand ร้อยเอ็ด สองพันสิบเจ็ด นะคะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องฟักแฟงค่ะธัญพรพงกุลนะคะ สาวสวยวัย ยี่สิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรคนนี้ด้วยแหละค่ะสำหรับฟักแฟงนะคะ ก็กำลังศึกษาอยู่คณะมนุษยศาสตร์ และสังคมศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากลนานาชาตินะคะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ เธอก็เรียนหลักสูตรนานาชาติด้วยนะคะ ความสามารถพิเศษก็มีร้องเพลงนะคะ เล่นดนตรีสากลไม่ว่าจะเป็นกีตาร์เปียโนไวโอลินนะคะ แล้วก็ดนตรีไทยๆเธอก็เล่นได้ด้วยนะคะ โดยเฉพาะดนตรีพื้นบ้านอีสานอย่างโปงลางหรือว่าแคนค่ะ เวลาว่างนะคะ ฟักแฟงก็จะชอบทำ ขนมนะคะ ชอบไปออกกำลังกายถึงว่าหุ่นดีเนาะชอบทำขนมออกกำลังกายค่ะ ตอนเด็กๆเนี่ยคุณแม่ชอบทำข้าวผัดให้กินเวลาไปที่โรงเรียน เธอก็เลยชอบข้าวผัดมากๆนะคะ ถือว่าเป็นอาหารจานโปรดของเธอเลยแหละค่ะ ตอนนี้นะคะ เธอก็บอกว่าโอ้โหความฝันของเธอค่ะวัยเด็กเนี่ยอยากเป็นแอร์โฮสเตสค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะความฝันของเธอก็คือการได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง ยังไงแล้วนะคะ แฟนๆ Miss Grand ร้อยเอ็ดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับฟักแฟงด้วยนะคะ ตัวแทนสายสะพาย Miss Grand ร้อยเอ็ดในปีนี้ค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ต่อไปนะคะก็คือ คนที่สามค่ะ มิสแกรนด์มหาสารคามนะคะ สองพันสิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับน้องดาวค่ะ สมหญิงสมทรัพย์สินนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ สวยนะคะด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังศึกษาระดับปริญญาโทค่ะ ภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ สำหรับดาวค่ะ เธอชอบโอ้ชอบทำอาหารมากๆเลยนะคะ เวลาว่างๆเนี่ยเธอก็จะไปสอนพิเศษให้กับน้องๆนะคะ หรือถ้าเกิดว่าวันไหนค่ะไม่ได้ออกไปไหนค่ะ เธอก็จะ ร้องเพลงแล้วก็เต้นรำนะคะ แล้วก็ชอบอ่านหนังสือบอกว่าการอ่านหนังสือเนี่ยมักจะได้ข้อคิดอะไรกลับมาให้กับชีวิตเยอะแยะมากมายเลยค่ะโดยส่วนตัวแล้วค่ะดาวเนี่ยเป็นคนสดใสร่าเริงนะคะ เพื่อนๆบอกว่าออกแนวซนนิดๆดื้อหน่อยๆนะคะ เธอบอกว่าจริงๆแล้วค่ะ เธอเนี่ยเป็นคนที่เหมือนอาจจะดูด้วยความสูงของเธอเนาะคนเนี่ยไม่ค่อยกล้าเข้าหา แต่จริงๆแล้วค่ะ เธอเป็นคนที่ friendly อัธยาศัยดีนะคะ บอกว่าสิ่งที่ทำแล้วรู้สึกมีความสุขก็คือการทำเบเกอรี่ แปลกจังทำไมทำเบเกอรี่แต่ไม่อ้วนเลย คนนี้สิคะทำอะไรไม่เป็นแต่อ้วนมากนะ ก็เป็นกำลังใจให้กับดาวด้วยนะคะสำหรับมิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ก็แสดงความยินดีกับทั้งสามท่านด้วยนะคะแล้วก็แสดงความยินดีดีด้วยนะคะ วันนี้ก็ได้ตัวแทนแล้วอีกสามคนค่ะ แฟนๆถามว่าเธอจะไปประกวด Model of the World หรือเปล่า เขารับถึงอายุ สามสิบ ปีไหมคะสำหรับเวทีนี้ที่พร้อมมากเลยค่ะ ตอนนี้น้ำหนักลดไปแล้ว สองกิโล แล้วก็ตั้งใจว่าจะลดลงไปอีก <laughs> เดี๋ยวนะทุกคนอย่าเพิ่ง record ไว้ คือว่าอาจจะมีการเอ่อวางเงินเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดสามารถลดได้เนี่ยจะมีรางวัลอะไรให้ฉันเป็นพิเศษหรือเปล่า ทีมงานไม่ค่อยเชื่อนะคะในการที่ผอมลงมาแค่หนึ่งกิโลหรือสองกิโล อัปเดตกันต่อดีกว่านะคะ ค่ะมาอัปเดตกันต่อเลยค่ะกับ Miss Grand สุพรรณบุรี สองพันสิบเจ็ด นะคะ งานนี้ก็ได้ตัวแทนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งในงานนะคะก็ได้รับเกียรติจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มาร่วมงานด้วยค่ะ จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์สุพรรณบุรีนะคะ ซึ่งผู้ที่ชนะไปนะคะ นั่นก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ค่ะสายนะคะสายชยานะคะชยาธรเจริญวิสารนะคะจะบอกว่าเอ๊ะทำไมมีชื่อเล่นสองอันบอกว่าคือชื่อทรายเนี่ยเป็นชื่อเล่นของเพื่อนๆที่อยู่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าพอไปอยู่เมืองนอก คือเพื่อนก็จะออกเสียงไม่ถูกเนาะฝรั่งเนาะเขาก็เลยเอ๊ะจะออกชื่อจริงดีไหมชยาธรดีไหมก็ยากจังเลย ก็เลยอ่ะเปลี่ยนให้เพื่อนเรียกว่าเชย่าละกันจะได้สั้นๆง่ายๆเนาะฝรั่งก็เข้าปากพูดง่ายแต่พอกลับมาเมืองไทยค่ะ ก็มีทั้งเพื่อนคนไทยแล้วก็เพื่อนต่างชาติ ทีนี้จะเรียกเอาว่าอะไรดีทรายเลยบอกว่านั้นเรียกรวมกันไปเลยค่ะ เรียกว่าทรายชยาเรียกว่าทรายชยาเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะเป็นชื่อเล่นที่ยาวของเธอนิดนึงแต่ว่าเป็นเอกลักษณ์นะคะสำหรับทรายค่ะเป็นสาวสวยอายุ ยี่สิบสอง ปีค่ะส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้ค่ะเธอก็ศึกษา จบเรียบร้อยแล้วค่ะ คณะอักษรศาสตร์นะคะ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกภาษาและวัฒนธรรมโทภาษาญี่ปุ่นนะคะ จะบอกว่าเรียนดีได้เกียรตินิยมอันดับอันดับสองเลยแหละค่ะสำหรับทรายนะคะ ทรายก็มีความสามารถด้านภาษาค่ะ แล้วก็สามารถร้องเพลงเดินแบบได้ด้วยนะคะ รวมถึงค่ะเธอมีทักษะในการพูดนะคะ เป็น Public Speaking นะคะ และเวลาว่างของทรายค่ะ จะชอบอ่านหนังสือ ฟังเพลง แล้วก็เป็นคนที่ชอบจดบันทึกนะคะ จดไดอารี่ เพื่อที่จะได้เออจดจำเรื่องราวความทรงจำดีๆของตัวเองเอาไว้นะคะ เวลาที่กลับมาเปิดอ่านเนี่ยก็จะยิ้มได้ทุกครั้งเลยแหละค่ะ สำหรับทรายชยานะคะชอบท่องเที่ยวมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือว่าต่างประเทศค่ะ และที่สำคัญค่ะ เธอเนี่ยเป็นคนที่ชอบหนังสือเกี่ยวกับธรรมะแล้วก็ปรัชญานะคะ เพราะว่าสามารถนำเอาข้อคิดต่างๆเนี่ยนะคะมามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเธอได้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวแทนของ Miss Grand สุพรรณบุรี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ นี่ก็อย่าลืมนะคะแฟนๆที่กำลังคอยให้กำลังใจสาวๆอยู่นะคะ เข้าไปชมไปเชียร์ไปอัปเดตข้อมูลของสาวๆได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand แต่ละจังหวัดค่ะ จังหวัดต่อมานะคะที่ตัดสินไปเมื่อวันพุธที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือ Miss Grand เชียงราย สองพันสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งงานนี้เขาก็จัดคู่กันค่ะ Miss Grand เชียงรายแล้วก็ Miss Grand แม่ฮ่องสอนด้วยนะคะ จัดขึ้นที่โซนทะเลหมอกค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงรายนะคะ งานนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายมาเป็นประธานในงานด้วยแหละค่ะ รวมถึงนะคะยังได้รับเกียรติจากแขกผู้ใหญ่นะคะภายในจังหวัดนะคะ แล้วก็โอ้โหประชาชนชาวเชียงรายแล้วก็แม่ฮ่องสอนมาร่วมงานด้วยนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็ได้รับกระแสดีมากนะคะ และผู้ที่คว้ามงกุฎไปค่ะสำหรับมิสแกรนด์เชียงรายก็คือน้องมิ้นค่ะ ส่วนมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอนก็คือน้องอ้อมนั่นเองอ่านี่ก็ได้รับมงกุฎสายสะพายแล้วก็เงินรางวัลไปนะคะสำหรับสาวสวยทั้งสองท่านละค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันดีกว่านะคะ ให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ กับมิสแกรนด์เชียงราย สองพันสิบเจ็ด คนนี้นะคะ กับมิ้นวันธนีฟักแก้วนะคะ เธอชื่อเออเธอเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ ส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรนะคะ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ความสามารถของเธอนะคะ มีทักษะด้านภาษาจีนนะคะนี่ฮาวนี่ฉันก็ได้ประมาณนี้นะคะ เรียนจีนมา นะคะ ก็แล้วก็มิ้นชอบ กีฬาว่ายน้ำนะคะ เวลาว่างๆก็จะไปว่ายน้ำหรือไม่ก็จะอ่านนิยายค่ะ มิ้นบอกว่าจริงๆแล้วเธอเป็นคนตลกไม่คิดอะไรมากนะคะ เป็นคนชิลๆสบายๆค่ะ เป็นสาวร่าเริงสดใสอีกคนนึงนะคะ ที่มีเสน่ห์ไม่น้อยไปกว่าเพื่อนๆอีก เจ็ดสิบหก จังหวัดเลยนะคะ เธอบอกว่าเธอเนี่ยชอบดวงตาของตัวเองมากที่สุดค่ะ เพราะว่าดวงตาเนี่ยสามารถสื่อสารความรู้สึกของคนเราได้โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรออกไปเลยนะคะ ตอนเด็กๆค่ะมินก็อยากจะเป็นนักร้องนะคะ อยากจะ ร้องเพลงอยากจะออกซิงเกิลของตัวเองค่ะ แต่ความฝันของมิ้นตอนนี้ค่ะ เขาบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาเลยไม่ต่างจากเพื่อนๆเลยค่ะ นั่นคือการก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ยังไงแฟนๆนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ให้กำลังใจน้องมิ้นด้วยนะคะ กับ Miss Grand เชียงราย สองพันสิบเจ็ด ค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยนะคะที่ได้มงกุฎไปในค่ำคืนวันเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ Miss Grand แม่ฮ่องสอน สองพันสิบเจ็ด กับอ้อมวัน วันสพรวุฒิวัฒนากุลนะคะ น้องอ้อมค่ะอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ สูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรค่ะ จบการศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะมนุษยศาสตร์ ภาควิชาภาษาอังกฤษค่ะ นอกจากความสามารถด้านภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เธอยังสามารถเต้นนะคะ เต้นเชียร์ลีดเดอร์ได้ รำไทยได้นะคะ งานอดิเรกของอ้อมค่ะ ชอบเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปเจอสิ่งใหม่ๆ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตค่ะ เธอก็เป็นคนง่ายๆนะคะ ชอบท่องเที่ยวอย่างที่เห็นละค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ friendly ค่ะ บอกว่าชอบมากเลยการที่ได้ไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆนะคะ ได้เรียนรู้จักกับศิลปะวัฒนธรรม ได้เจอกับผู้คนใหม่ๆนะคะ เธอบอกว่าเธอเนี่ย เป็นอีกคนหนึ่งที่แปลกนะคือถ้าเกิดว่าถามเรื่องของความสวยของตัวเองหรือว่าสิ่งที่ชอบที่สุดในร่างกายคนอื่นจะบอกว่าตาบ้างปากบ้างแต่สำหรับอ้อมค่ะอ้อมบอกว่าชอบคอเพราะว่าคอตัวเองเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคอยาวคอคอเรียวสวยโดนมีคนได้แบบชมบ่อยอ่ะอ้อมก็บอกว่าน่าจะเป็นจุดที่น่าจะเออรู้สึกเริ่มพอได้สังเกตจริงๆเออคอของเราก็สวยดีเหมือนกันนะเธอก็บอกว่าคอของเธอนะคะเป็น จุดที่เธอชอบที่สุดในร่างกายนะคะก็แปลกดีค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับออมด้วยนะคะมิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน สองพันสิบเจ็ด ค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับสองสาวนี้ด้วยนะคะ นี่แหละค่ะก็เป็นอัปเดตนะคะในช่วงเดือนที่ผ่านมานี้ค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดนะคะที่จะมาเป็นตัวแทนของแต่ละจังหวัดในการประกวด Miss Grand Thailand ปีนี้ค่ะและจะบอกว่าตอนนี้นะคะอ๋อรู้แล้วทำไมคนดูเชอรี่น้อยเพราะว่าเขาไปดูการประกวดอยู่ใช่ไหม <laughs> หรือว่าปกติก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว คือว่าวันนี้ตอนนี้ขนาดนี้เลยนะคะก็มีการประกวดอยู่อีกสองเวทีสองจังหวัดด้วยกันค่ะนั่นก็คือ Miss Grand สมุทรสาครแล้วก็ Miss Grand ขอนแก่นนะคะแฟนๆที่อยากร่วมลุ้นมงกุฎไปกับทั้งสองจังหวัดนี้ค่ะก็สามารถเข้าไปชมนะคะไปดูกันได้นะคะเขามีไลฟ์กันด้วยเนาะที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand ทั้งสองจังหวัดเลยค่ะสมุทรสาครแล้วก็ Miss Grand ขอนแก่นด้วยนะคะเดี๋ยวรอลุ้นกันเนาะว่าอีกสองสาวที่จะเป็นตัวแทนเข้ามาในปีนี้จะสวยเป๊ะปังขนาดไหนนะคะก็สู้ๆนะคะผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยแหละค่ะนี่นะคะก็เป็นอัปเดตช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาและอย่าลืมแฟนๆคะใกล้เข้ามาถึงแล้วนะคะสำหรับการประกวด Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด ซื้อบัตรกันได้แล้วนะคะรีบจับจองที่นั่งกันให้ดีนับจำนวนให้ดีค่ะแล้วโทรมาจองพร้อมๆกันไปเลยนะคะจะได้ชมได้เชียร์ได้ส่งเสียงเชียร์นางงามที่คุณรักที่คุณชอบกันอย่างสนุกเลยแหละค่ะเข้ามาซื้อบัตรกันได้เลยนะคะโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า ห้า หก สอง แปด หรือหมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม สาม แปด แปด หก แปด นะคะสองหมายเลขนี้นะคะเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ Facebook Fanpage ค่ะของ Miss Grand Thailand นะคะหรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ดอท คอม ก็ได้ค่ะไปดูว่าจะนั่งตรงไหนนั่งโซนไหนตกลงกันให้ดีๆโอน้อยออกใครจ่ายเงินก่อน <laughs> ไม่ใช่นะคะก็รีบโทรเข้ามาจองได้เลยนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปิดมานานแล้วนะคะสำหรับตัวโปรโมชั่นตอนนี้ไม่มีนะคะคุณณวัฒน์เอ่อยังไม่มีนโยบายออกมานะคะก็อย่าลืมนะคะให้กำลังใจติดตามสาวๆผู้เข้าประกวดได้นะคะที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand แต่ละจังหวัดแล้วก็ สิบเก้า มิถุนายนนี้ค่ะสาวๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดจะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครเพื่อเก็บตัวพร้อมๆกันในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด นะคะโอ้ยตื่นเต้นอะลุ้นว่าสาวๆปีนี้จะสวยขนาดไหนแต่ที่ไม่ต้องรอลุ้นเลยคือสูงมากสูงทุกคนเลยนะคะก็ อาจจะมีการเมื่อยคอปวดคอนิดนึงเวลาที่ต้องคุยกับน้องๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะ ที่กรุงเทพมหานครค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนรายการ Miss Grand Variety แล้วก็ Miss Grand Thailand ด้วยค่ะ ขอขอบคุณจังหวัดเชียงใหม่ เอ็ม จี ไอ Anti Aging โรงพยาบาลกมลมาตรฐาน เจ ซี ไอ สหรัฐอเมริกา บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน วานิสาคลินิก รถยนต์ เอ็ม จี สาม โดยบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัด เอ บี เอส Estate มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมลดน้ำหนักกินจู ซิม เจ็ดแปดเก้า เปลี่ยนเบอร์มือถือเปลี่ยนชีวิต ปุ๋ยศักดิ์สยาม โรงแรมฟอราคิกเชียงใหม่ โรงแรมโนโวเทลสุวรรณภูมิแอร์พอร์ต ชาชารีสอร์ทแอนด์เรสซิเดนต์เกาะสมุย คลินิกทันตกรรม Smile Signature มัชรูมพลัส น้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ สายการบินนกแอร์ ภัตตาคารและโรงเรียนสอนทำอาหาร Blue Elephant ผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เอ เจ ผลิตภัณฑ์ ฮูเกลท็อกซิน เครื่องสำอาง Power Mark เสื้อผ้ารามสตาร์ รองเท้าพัฒนศิลป์ ฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอ และห้องเสื้อเมเรสแกนมอนค่ะ อย่าลืมนะคะติดตามให้กำลังใจสาวๆได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand ทุกจังหวัด รวมถึงค่ะ รอติดตามกันให้ดีนะคะ กับกิจกรรมที่รับรองว่าปีนี้นะคะ โอ้โห กิจกรรมเด็ดแน่นอนค่ะ กับการเก็บตัวของสาวๆ ทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด คนที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ และอย่าลืมค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะ กับการชมอัปเดตทุกข่าวสารทุกเรื่องราวของกองประกวด Miss Grand Thailand ได้ที่ Facebook Fanpage ของ Miss Grand Thailand นะคะ ซื้อบัตรก็อย่าลืมนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้หรือว่า inbox เข้ามาได้นะคะที่แฟนเพจนะคะของ Miss Grand Thailand ค่ะ วันนี้นะคะก่อนจากกันก็ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆจากรามสิตาด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะในการอัปเดตหน้าที่ Miss Grand Variety หกโมงเย็นเป็นต้นไป วันนี้เชลี่ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตรา เอ็ม จี ไอ ชะลอวัยสดใสความจำดี ชุดว่ายน้ำ เอ็ม จี ไอ Swimwear